คือการตั้งใจไม่ทำร้ายตนและผู้อื่นฐานคือการแบ่งปันให้ใจเบา และภาวนาคือการฝึกใจให้สงบสามอย่างนี้ หล่อเลี้ยงกัน เหมือนน้ำค่อยๆซึมสู่ดิน เมื่อเราลองทำทีละเล็กในทุกวันชีวิต
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 16 มกราคม 2569 นะครับ มาดูสถานการณ์ของเซ็ตนะครับ ตอนนี้หลังจากที่เราไม่ได้เจอกัน 2 วันนะครับ
ลุงเทรดคริปโต
ของลุงเทรดคริปโตนะครับ ตอนนี้ช่องก็เหลือคำว่าเทรดคริปโตนะครับ ก็ เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมาแล้วพุ่งทะลุขึ้นมาถึง 3 ล้านบาท อย่างที่ลุง เคยเล่าให้ท่านฟังในคลิปก่อนหน้านะครับว่า มันจะไปที่ 3 ล้านบาท แล้วทีนี้ จังหวะของเขา เขาบอกว่าเขาจะไปที่ 4 ล้านกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ในหลายๆตัวบวกทะลุขึ้นมานะครับ ไปดู BTC กันก่อนนะครับ BTC ก็ย่อตัวลงมาหลังจากที่พุ่งทะลุขึ้นมานะครับหลังจากที่เขาพุ่งทะลุขึ้นมา เราก็ จะดูว่าโอกาสต่อไปเขาจะไปที่เท่าไหร่นะครับ ดูจากจังหวะแล้วนะครับ เราจะเลือกตัวที่เป็น indicator ที่เป็น เครื่องมือ ของ Fibonacci นะครับ เป็นตัวนี้แล้วกัน จังหวะก็โอกาสถัดไปนะครับ จะขึ้นไปที่เท่าไหร่ ใกล้นะครับ ยังไงก็ได้กำไรนะครับ ยังไงก็ยืนอยู่บนกำไรนะครับ ยังไงก็มีกำไร เข้าซื้อตอนนี้ก็ยังคงได้กำไรนะตอนนี้ราคาอยู่ที่ 3 ล้านนะครับ แล้วก็โอกาสจะขึ้นไปที่เส้นถัดไปนั้นก็คือ 3,110,000 บาทครับ ในโอกาสถัดไปนะครับ มันเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ เป็นโอกาสขาขึ้นนะครับท่านนักลงทุนครับ แล้วก็เลยเป็นจังหวะที่จะพุ่งขึ้นไปต่อนะครับ จะเห็นว่ามันมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปต่อนะครับ แล้วก็จะรันกันต่อไปนะครับ นี้ก็จะเห็นว่าจังหวะก็เป็นจังหวะขาขึ้นนับ1นับ2นับ3นับ4ขึ้นไปนับ5ขึ้นไปแบบนี้ เป็นจังหวะขาขึ้นขึ้นอย่างนี้ สาเหตุนั้นนะครับ อย่างที่ลุงเล่าให้ท่านฟังแล้วนะครับ ว่าสาเหตุที่มันเป็นจังหวะขาขึ้นเช่นนี้นั้น เพราะว่ากรอบ linear regression นั้น เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปแล้วนะครับ ตอนนี้เขาเปลี่ยนกรอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาเปลี่ยนกรอบเรียบร้อยแล้ว ยังไม่เปลี่ยนนะครับ อันนี้คือ time frame one day นะครับ เขายังคง sideway down อยู่นะครับ แต่ นะครับ ในจังหวะนี้นั้นนะครับ กรอบยังคง sideway down นะครับ แต่ นะครับ แต่เร็วๆนี้นะครับ เมื่อเขา sideway มาถึงตรงข้างตรงนี้ครับ สิ่งที่เขาจะทำคือ 1 พุ่งขึ้น 2 ย่อลงมา มาชนกรอบตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าถ้าเกิดเขาเปลี่ยนทิศทางเขาเปลี่ยนทิศทางของเส้น linear regression นี้ sideway ขึ้นไปอย่าง time frame 1 ชั่วโมง หรือ time frame 45 นาที เขาเปลี่ยนทิศทางกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดู time frame 4 ชั่วโมง เห็นไหมครับ เขากำลังเปลี่ยนทิศทางนะครับ คือเราต้องดูกรอบ linear regression นะครับ ดูกรอบของเขานะครับกำลังเปลี่ยน time frame ขึ้นไปนะครับ แล้วก็จังหวะของการเคลื่อนที่ของเขาก็คือเขาจะวิ่งมาชนกรอบตรงนี้ แล้วก็พุ่งขึ้นไปตรงนี้ จะเห็นว่ามันหลายเส้นมากเลยก็เลยลบยากสักหน่อยหนึ่งก็เลยมาที่ ตรงนี้ก่อนละกัน เราก็ลองลบไปเลย ลบไปครับ ลบไปได้หลายเส้นเลยนะครับ ไปลบทีละเส้นทีละเส้นอย่างนี้กว่าจะหมดนะครับ กว่าจะหมดนะครับ ใจเย็นนะครับ คือมันมีวิธีการลบเร็วกว่านี้ แต่ว่า ลุงถนัดตัวนี้ก่อนนะครับ จังหวะตรงนี้ครับ ราคากำลังจะพุ่งขึ้นไปนะครับ คือเขาจะต้องมาชนตรงนี้ก่อนนะครับ ชนตรงนี้ก่อน แล้วมันก็จะเด้งขึ้นไป อันนี้คือ time frame 4 ชั่วโมง และทีนี้เขาก็จะเปลี่ยนทิศทางของกรอบ linear regression ที่ชี้ชันขึ้นไป ซึ่งถ้าไปดู time frame อื่นๆนะครับ เป็นจังหวะขาขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ยกเว้น time frame one day ยังคง sideway down ลงมา ยังคง sideway down แต่เดี๋ยวเขาก็จะ sideway กลับขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นยังเป็นจังหวะขาขึ้นขึ้นไปต่อนะครับ หลังจากที่เขาขึ้นมาแตะ 3 ล้านบาท จริงๆเราลืมดูไปนะครับว่าเขาจะขึ้นไปที่เท่าไหร่นะครับ ไปดู time frame 45ไอ้4ชั่วโมงกันก่อนนะครับ 4 ชั่วโมงกันก่อน เขาจะไปแตะที่เท่าไหร่นะครับขออภัยนะครับ ตัวนี้ มาเป็น คือมันต้องมาที่ตรงนี้ก่อนนะครับไป เขาจะต้องขึ้นไปที่คือเมื่อสักครู่เราไปดู ABT นะครับ เพราะว่าพอเรียกขึ้นมาแล้วเป็น ABT นะครับ ก็มาที่ตรงนี้ก่อนนะครับ จังหวะของเขานั้นจะชี้ขึ้นไปที่3,170,000 3,170,000ครับ ก่อนที่เขาจะพุ่งขึ้นไปครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ โอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปนั้นก็ มีแน่นอนนะครับ นี่คือ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ นี่คือ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ของ 4 นะครับ one day ยังคงชี้ลง แต่ว่าโอกาสยังคงมีโอกาสที่จะ sideway up ขึ้นมา ถ้า ไปอีก 4 วันนะครับ ตัวนี้จะต้อง เดินทางไปอีก 4 วันตรงนี้นะ เดินไปอีก 1 2 3 4 เพื่อเปลี่ยนทิศทางของกรอบ linear regression ให้กลับขึ้นไป อย่าเพิ่งสับสนนะครับท่านนักลงทุนครับ อันนี้ก็ฟังลุงไปก่อนแล้วก็เข้าใจตามลุงไปก่อนว่าอีก 4 วันตัวกรอบ linear regression มันจะเปลี่ยนทิศทางขึ้นไป อันนี้ลุงก็เล่าไปอีกประมาณ 70% จะเป็นความตามที่ลุงเล่าให้ท่านฟัง เพราะนั้น อดทนอีก 4 วันนะครับ แล้วราคาจะ ขึ้นไปที่3ล้าน1นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 3 ล้านถ้วนๆนะครับท่านนักลงทุนครับ เมื่อตัว BTC เป็นเช่นนี้แล้วนะครับ ก็ตัวเล็กๆน้อยๆก็จะค่อยๆ เปลี่ยนแปลงตามไปนะครับ ตัวที่เปลี่ยนแปลงตามมานั่นก็คือตัว ETH นะครับ อันนี้เราดู ETH ใช่ไหมครับ นี่คือ1 day ยังคง sideway down ลงมาแต่ time frame ที่เป็น 4 ชั่วโมงของ ETH ค่อยๆเป็นจังหวะขาขึ้นเลยนะครับ และเขาจะขึ้นไปที่ 110,000 บาทนะครับ 111,000 บาท 111,000 บาทในที่สุดนะครับและยืนเขาบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band นะครับ เขาบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band เลือกข้างขาขึ้นไป เร็วๆนี้ก็จะขึ้นไปนะครับ ก็เอาจะประมาณช่วงบ่ายบ่ายแล้วกัน หรือช่วงก่อนเย็นๆแล้วกัน วันนี้เขาจะค่อยๆขึ้นไป การขึ้นไปของเขาในวันนี้ ก็เป็นจังหวะขาขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ถัดมานะครับ เมื่อเรารู้พวกนี้ว่าเขาจะขึ้นแล้ว แน่นอนตัวที่เป็นลูน่าตัวนี้นะครับ ก็จะขึ้นตาม ตอนนี้ลูน่าเขา4 ชั่วโมงนี้เขาขึ้นไปสูงแล้วนะครับ แต่ว่า สิ่งที่เขาจะทำก็คือเขาจะต้องลงมาชนตัวนี้ให้เสร็จก่อน จากดูจังนี้นะครับ ก็จะต้องมีการเดินทางอีก 4 ชั่วโมง อีก 8 ชั่วโมง อีก 4 กับ 4 ก็เป็น 8 เพราะนั้นในค่ำคืนนี้ราคายังคง sideway down ของตัวลูน่านะครับ ยังคง sideway down นะครับของลูน่านะครับ แต่ เมื่อเขาลงมาเสร็จนะครับเขาจะต้องเด้งกลับขึ้นไป ตอนนี้กรอบ linear regression เริ่มชี้ชันไปด้านข้างนะครับ ตรงนี้เขาจะต้องมาชนที่ตรงนี้ก่อนเขาจะต้องมาชนที่ตรงนี้อีกประมาณ 8 ชั่วโมงข้างหน้าก็หมายความว่าก็ยังคงจะต้อง sideway down ลงมา แล้วก็จะมาชนตรงนี้ เพราะฉะนั้นรอรับที่ราคา 0.0012 ได้ก่อน 0.0012 พอดีว่าลุงก็เอาเงินเข้ามาถัวเฉลี่ยไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับที่ตรงนี้นะครับ ลุงเข้าไปไม่สนใจแรงสิ้นลุงยิงเงินลุงก็เอาทุนมาเข้าไว้ก่อนนะครับที่ 0.0013 นะครับ แต่ว่ามันยังคงลงมาได้ที่ 12 นะครับ มันยังลงมาที่ 12 ก่อนที่มันจะดีดกลับขึ้นไปที่ 17 นะครับ ลุงก็ เอาเงินเข้าตรงนี้ 3,000 บาท แล้วก็ขายที่ 7 ที่ 17 ที่ 0017 นะครับ ก็ขายก็จะได้ 800 บาท ก็จะได้กำไรมา 800 บาท ก็ 3,000 ก็บวกไป 800 บาท แล้วก็ ขายมันออกมา ได้มา 3,800 แล้วก็รออีกวันหนึ่ง ค่อยเข้าแล้วก็เดี๋ยวราคามันก็จะขึ้นไปอีก คือถัวเฉลี่ยราคาการถัวเฉลี่ยราคาก็คือพอ เราขายเสร็จปุ๊บราคาเดิมที่มันมีอยู่มันก็จะพุ่งขึ้นไปนะครับ ลุงก็ค่อยๆทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ในจังหวะของการจัดการนะครับ เห็นว่าลุง มาเข้าเล่นตัวลูน่าเพราะว่า ตัวกรอบ linear ตัวกรอบ linear regression เริ่มจะชี้ชันขึ้นไป sideway ออกด้านข้างถึง sideway up ขึ้นไป ตัวนี้เป็นตัวสำคัญเพราะนั้น ลุงก็เลยมาเข้าเล่นตัวนี้ถ้าเกิดเรามีเงินน้อยเราก็ทำน้อยๆจากตัวนี้ แต่ถ้าท่านมีทุนเยอะๆท่านก็ไปซื้อตัวใหญ่ไว้เลยครับ ยังไงก็ขึ้นซื้อ ETH ไว้ซื้อ BTC เอาไว้ เรามาเล่าให้ท่านฟังว่าลุงเล่น จังหวะเช่นนี้นะครับ ก็ท่านก็ค่อยๆพิจารณาดู มันเป็นสไตล์ใครสไตล์มันนะครับสไตล์ลุงเทรดคริปโตมีความคิดเห็นส่วนตัวแบบนี้จาก ประสบการณ์เช่นนี้นะครับ แล้วราคามันก็จะพุ่งขึ้นไปครับ ก็ทำให้ท่านดูเช่นนี้ครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ในตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าท่านอยากจะดูว่า เหรียญตัวไหนนะมันขึ้นแล้วมันขึ้นอย่างทะลุปูโป่งขึ้นไปนะครับมีตัวอย่างให้ดูหนึ่งเหรียญนะครับนั่นก็คือ C C C อะไรนะครับ C ตัว C C C S S C S C นะครับ C ตัวนี้เหรียญตัวนี้ C S C C S Z นั่นเอง เห็นไหมครับมันเป็นจังหวะขาขึ้นเป็นอย่างนี้ จังหวะของเขาเป็นจังหวะขาขึ้นแล้วก็ แนวโน้มนะครับราคายังคงพุ่งขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปถึงสูงสุดนะครับที่2 บาทนะครับ ราคาก็จะไปที่2บาท ดูง่ายๆได้จากอะไรครับ จาก ฟิโบนัชชีนะครับ ดูจากเครื่องมือนะครับ ดูจาก ฟิโบนัชชีนะครับ ดูตรงนี้นะครับก็จะไปที่ 2 บาทนะครับ เขาจะไปที่ 2 บาทนะครับท่านนักลงทุนครับ เราก็ลากขึ้นไป ก็ลงมา เส้นถัดไปก็จะไปที่ 2.25 นะครับ ของตัวนี้นะครับราคาจะพุ่งขึ้นไป ของอันนี้ time frame 1 วันนะครับ time frame 1 day นะครับ เส้นก็จะไปที่ 2.09 นะครับขออภัยครับ 2.09 มันใกล้สุดนะครับ มันก็มีโอกาสขึ้นไปมันก็จะสร้างแนวต้านขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มันจะสร้างแนวต้านขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้คือเราเล่นขาขึ้นมันก็ยังคงเป็นขาขึ้นนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ราคายังคง sideway up ขึ้นไป อันนี้คือยกตัวอย่างให้ท่านเห็นนะครับ หลังจากที่เขาบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band แล้วนะ เขาบีบเข้ามาหากันแล้วเขาก็เลือกข้างนะครับ เขาบีบเข้ามาหากันแล้วเขาก็เลือกข้างพุ่งขึ้นไปนะครับ เขาก็เลือกข้างนะครับเขาก็บีบเข้ามาหากัน แล้วเขาก็พุ่งเลือกข้างขึ้นไปแล้วก็ sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆ คือแนวโน้มนะครับเพราะฉะนั้น เราไปหาดูที่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ Bollinger Band บีบเข้ามาหากัน แล้วราคาเลือกข้างขาขึ้นนะครับ ตัวนี้คือจังหวะที่ราคามันจะ sideway up ขึ้นไป นี่คือ การที่จะดูว่าตัวไหนจะเป็นขาขึ้นและขึ้นยาว เป็น ทฤษฎีที่เห็นเลยนะครับว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเข้ามากันแล้วราคา จะขึ้นเหมือนกับเลือกพุ่งขึ้นไป ตัวนี้น่าสนใจนะครับดูเพื่อเป็นประสบการณ์ว่า ถ้าไปเห็นตัวใดที่เป็นแบบนี้เราซื้อที่ตรงนี้ เราก็จะได้กำไรที่ตรงนี้ จากตรงนี้ถึงตรงนี้นั้นกว้างมากนะครับ กำไรอย่างเยอะเลย อันนี้เล่าให้ท่านฟังเฉยๆนี่คือลักษณะของมัน เพราะฉะนั้นในตอนนี้เราก็ ไปลองหาดูนะครับว่ามีตัวไหนบ้าง ในราคาของ stable coin หรือ alternative coin ไปดูจังหวะเช่นนี้นะครับ แล้วก็เลือกซื้อดูนะครับมันก็จะเป็นจังหวะขาขึ้นให้ท่านได้ ทำการทำกำไร เพราะฉะนั้นก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะทำกำไร ส่วนตัว LM นะครับ LM นี่ลุงขายออกไป เพราะว่าอะไรครับ มันขึ้นมาชนแนวต้านหลายครั้งแต่มันก็กำลังจะพุ่งแรงนะครับ ตัวนี้ก็กำลังจะพุ่งแรงเหมือนกัน แต่ว่าเอาไว้ลุงขาย ลูน่า 3,800 นี่ก่อนแล้วก็ลุงก็จะมาเข้าตัวนี้อีกครั้งนึง ลุงก็จะสลับเล่นอย่างนี้นะครับ เล่น LM กับ Luna LM กับ Luna เพราะว่าอะไรครับมันบีบตัวเข้ามาหากัน เขาบีบตัวเข้ามาหากัน ราคายังอยู่ด้านบนราคาก็จะ sideway up ขึ้นไป แล้วดูว่าเขาเปลี่ยนทิศทางหรือยังใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับ เขาเริ่มจะเปลี่ยนทิศทาง นั่นคือเร็วๆนี้เขาจะพุ่งขึ้นไป แต่ว่าตอนนี้เขาจะต้องวิ่งมาชนตรงนี้ก่อน เขาจะต้องมาชนข้างล่างให้เกิด Bollinger Band กับ Linear Regression สิ่งที่เขาจะทำคือเขาจะพุ่งขึ้นไป ใช้หลักการแบบนี้นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ Bollinger Band เจอ Linear Regression สิ่งที่เขาทำเขาจะผลักไปฝั่งตรงข้าม นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับทุนก็โปรดพิจารณาดู นี่ก็คือ สิ่งที่เราเรียนรู้นะครับว่าเอ๊ะ สิ่งที่เขาทำมาเนี่ยเขาเกิดอะไรขึ้นนะครับ ราคาทำไมย่อลงมาที่2ล้านกว่า ถ้าดูจาก time frame ละเพราะว่าเขาจะต้องลงมาชนตรงนี้ ต้องมาชน ตรงกึ่งกลาง ของ Bollinger Band แล้วก็เด้งขึ้นไปนะครับ ก็อีก 8 ชั่วโมงนะครับเพราะนั้นราคาก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงอย่างนี้ครับ มันเป็นไปได้ทุกอย่าง เป็นไปได้ทุกอย่างก็ ท่านสามารถที่จะ กำหนดไปด้วย ล่วงหน้าไปเลยนะครับ เช่นว่ามันอาจจะลงย่อลงมานะครับ ลงมาต่ำสุดก็ค่อยจัดการ เราลากตรงนี้ก็ได้นะครับ เราดูจากฟิโบนัชชีนะครับ ฟิโบนัชชี มันจะมาต่ำสุดที่เท่าไหร่ แค่ลากสลับกัน มันจะลงมาต่ำหรือรอรับที่ราคา2 ล้าน 2 ล้าน 9 2 ล้าน 9นะครับ มันจะมาที่2,999,000 7,000เรารอช้อนที่ตรงนี้ก่อน แล้วมันก็จะวิ่งพุ่งกลับขึ้นไป หวังว่าท่านจะเข้าใจว่าการลากกับ ฟิโบนัชชีนั้น เห็นแล้วมันเป็นจังหวะ ช่วยอะไรเราได้บ้าง ขาขึ้นเราก็เห็นแล้วมันจะไปที่เท่าไหร่เราก็กลับลงมากลับหัวมันลงมา ดูขาลงนะครับไปที่เท่าไหร่แค่นั้นเอง ก็ ถ้าเกิด ท่านดูลุงและค่อยๆทำความเข้าใจเครื่องมือของลุงที่มีอยู่ไม่กี่อย่าง ลุงใช้เครื่องมือไม่กี่อย่างในการ คาดคะเน น่าจะเข้าใจ ดูแล้วก็ น่าจะทำความเข้าใจได้ง่ายทีนี้เราก็จะเข้าใจว่าราคามันจะไปที่เท่าไหร่ จะไปอย่างไร ถ้าย่อลงมาเราจะต้องมารอรับที่เท่าไหร่ ถ้าขึ้นไปเราจะต้องอดทนทนถือ ขาพุ่งไปเท่าไหร่ ก็ไว้มาดู ในคลิปถัดไปในวันพรุ่งนี้ราคาจะต้องเปลี่ยนทิศทางเรียบร้อยแล้ว อาจจะยังไม่เปลี่ยนก็ได้แต่ว่า มันจะค่อยๆ sideway up ขึ้นไป ก็รอลุ้นไปแล้วกันนะครับท่านลงทุนครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านจะทำ ประโยชน์ได้จากสิ่งเหล่านี้นะครับ ทำประโยชน์ แต่ประโยชน์มากจากสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้น ในจังหวะถัดไปนี้นะครับ ก็ อย่าลืมนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติ มันเป็นเรื่องของธรรมชาติที่มันจะค่อยๆ เปลี่ยนแปลงไป มันเป็นเรื่องที่จะค่อยๆไซด์เวย์เปลี่ยนแปลงทิศทางไป เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับท่านต้องคำนึงถึงนะครับ ท่านจะต้องคำนึงถึงศีล คิดดีทำดีพูดดีปฏิบัติดีแล้วก็การให้ทาน การให้ทานนี้ทำได้ ช่วยได้สร้างบารมีได้สร้างบารมีได้ แล้วก็ ยึดเงินไว้กับตัวท่านได้ยึดปัจจัยไว้กับตัวท่านได้ไม่ใช่แค่ต้องบริจาค ต้องให้บริจาค สมมติว่าท่านมีล้านหนึ่งท่านให้บริจาค10 บาท20 บาท มันก็จะฉุดลัง 999,000 ตรงนั้นเอาไว้ได้ แล้วก็ ด้วยการภาวนาการสำนึกการมีสติการมีสมาธิ สามสิ่งนี้จะช่วยท่าน ถ้าท่านทำสามสิ่งนี้ไปเรื่อยทุกสิ่งทุกอย่าง เริ่มเป็นกอบเป็นกรรม เป็นกรรมเป็นบารมีกับตัวท่านเองสะสมท่านให้ท่านนั้นได้ถึงจุดบรรลุ ไปนิพพานได้ในที่สุด พิจารณาดูนะครับอย่าเชื่อลุงเทรดคริปโตจนกว่าท่านจะ ทำและให้เห็นสิ่งนั้นที่เกิดขึ้นได้ ด้วยความเคารพไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ
มาดูรายละเอียดของช่องของลุงเทรดคริปโตนะครับว่าดูยังไงครับ ตรงนี้เราก็จะดู ตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ตรงคำว่าเพิ่มเติม พอคลิกเข้าไปก็จะมีขึ้นมาถ้าเป็นของ YouTube ของ iPad ก็จะมีด้านข้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับเข้าไปที่เพิ่มเติม ลุงก็จะเขียนไว้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เปิดบัญชี ลงทุนง่ายๆนะครับกับ Bitkub นะครับลิงก์นี้คลิกไปได้เลยนะครับ แล้วก็ คำเชิญชวนให้เป็นสมาชิก Open Source ของ Line นะครับก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ นอกนั้นก็เป็นรายละเอียดของลุงเฉยๆนะครับ ก็ให้ท่านได้รับทราบเอาไว้นะครับ ในคลิปแต่ละคลิปนี้เขาจะมีรายละเอียด ให้ดูนะครับ ถ้าเราย่อคลิป ลงมาแค่นั้นเองนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ลุงเทรดคริปโต
อากาศดีนะคะ เรามาลองฝึกศีลทานภาวนากันค่ะ เริ่มจากการรักษาศีลง่ายๆ ไม่เบียดเบียนใคร แล้วก็ช่วยกันเก็บขยะให้ป่าสะอาด การให้เล็กๆแบบนี้